Goods Mystore15 นะคะ วันนี้ขออภัยมาดึกหน่อยนะคะ มาดึกใครนอนอยู่ก็ตื่นมาตอนเช้าค่อยดูก็ได้นะคะ ใครอยู่นะคะ ช่วยส่งเสียงมานิดนึงนะคะว่าได้ยินกันไหมนะคะ เพราะว่า พิมพ์กลัวว่าพิมพ์ไลฟ์เข้าคอนเทนต์ไปแล้วไม่ได้ยินกันนะคะ ใครอยู่นะคะ ใครอยู่ขึ้นมานิดให้นิดนึงนะคะว่าได้ยินไหมนะคะ ก่อนที่จะเข้าคอนเทนต์วันนี้นะคะ อย่างที่เคยแจ้งนะคะว่าจะมาไลฟ์ เจาะลึก เว็บเดทออนไลน์หาคู่ around the world นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีตัวเลือกและตัว choice ในการสมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่เดี๋ยวรอนะคะ ใครอยู่ขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ขึ้นมาหน่อยนะคะว่า นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ขึ้นเสียงมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมนะคะ ขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ว่าได้ยินไหมหากได้ยินนะคะ จะได้เข้าคอนเทนต์วันนี้อยากจะมาแนะนำเว็บเดทหาคู่ที่น่าเล่นอีกเว็บหนึ่งนะคะ ขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ได้ยินไหมนะคะ ได้ยินไหมพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะคะ นะคะ ไม่ใช่ว่าพูดคอนเทนต์ไปแล้วไม่ได้ยินนะคะ เหมือนตอนที่อัดคลิปนะคะ อัดคลิปไปตั้ง10กว่านาทีไม่ได้ยินนะคะ ใครอยู่ขึ้นมาให้นิดนึงนะคะ วันนี้จะมาพูด เว็บเดทออนไลน์หาคู่ Once นะคะ Once นะคะ ก็เป็นเว็บเดทออนไลน์หาคู่อีกอันหนึ่งค่ะ ใครช่วยพิมพ์ขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินใช่ไหมโอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณ ออนชิลานะคะค่ะ คุณแค่พอเพียงนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์อยากจะมาเจาะลึกเว็บเดทออนไลน์หาคู่ Once นะคะ ว่าน่าเล่นยังไงเล่นฟรียังไงไม่ให้นกนะคะ เว็บนี้นะคะ พิมพ์จะบอกฟังให้ดีๆนะ เว็บนี้จะไม่เหมือนเว็บอื่นนะคะ ย้ำนะคะว่าจะไม่เหมือนเว็บอื่นที่คุณเคยเล่นมาทั้งหมดนะคะ เว็บนี้เขาจะมีความแตกต่างพิเศษยังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ เว็บนี้นะคะเว็บ Once ตั้งเมื่อปี 2015 นะตอนนี้มีสมาชิกเกือบ 10 ล้านคนนะคะ เกือบ 10 ล้านคน แอปนี้นะ แอปหาแฟนฝรั่ง Once นะคะ พิมพ์จะ ลงรายละเอียดในคำอธิบายนะคะ ในคำอธิบาย แล้วเพื่อนๆจะเห็นหน้าโปรไฟล์ หน้าเว็บ หน้าแอปนะคะ เหมือนกันกับโลโก้ที่พิมพ์แปะหน้าช่องหน้า thumbnail นะคะ แอปนี้นะคะมีความพิเศษ เขาไม่ได้เน้นที่ปริมาณคน เขาเน้นที่คุณภาพของคน แอปนี้นะแอป Once นะคะ ก็คือ เมื่อคุณเข้าสมัครไปนะ ฟังให้ดีๆนะ เมื่อคุณเข้าไปสมัคร เขาจะมี แบบจ่ายเงินแล้วก็เล่นฟรี เขาจะมี 3 day try ก็คือทดลองเล่น 3 วัน ให้เราทดลองเล่นนะคะ จะไม่เหมือนเว็บอื่น นะคะ เว็บนี้นะคะ เมื่อเราสมัครไปแล้วทุกๆเที่ยงในเวลาทางตะวันตก เขาจะส่งคน match มาให้คุณ เว็บนี้จะไม่มีฟังก์ชันการค้นหา ฟังนะ ไม่มีฟังก์ชันการค้นหา เพราะในทุกๆเว็บนะคะ ทุกๆแอปหาคู่หาแฟนฝรั่งนะ เวลาที่เราเข้าไปสมัครแล้วเราต้องการที่จะคุยกับใคร เราก็จะไปกดค้นหา แต่แอปหาคู่ Once หรือเว็บหาคู่ Once ไม่มีฟังก์ชันการ search ทุกๆเที่ยงเขาจะส่งคน match มาให้คุณ 1-2 คน เขา match จากอะไร เขา match จาก preference ก็คือความต้องการความชอบความสนใจของเรา เพราะว่าในเวลาที่เราลงทะเบียนสมัครนะคะ เขาจะมีคำถามให้เราตอบ ว่าเราชอบไลฟ์สไตล์แบบไหน ชอบการท่องเที่ยว ชอบทำอาหาร ชอบอะไร แอปหาคู่ Once นะคะ จะเก็บข้อมูลพวกนี้ พร้อมกับ detail ในเรื่องของระยะห่าง เขาจะส่งข้อมูลพวกนี้มา match ให้กับคุณนะคะ คุณจะเห็นเฉพาะคนที่ match เท่านั้น เนี่ย คุณจะเห็นเฉพาะคนที่ match เท่านั้น ไม่ใช่คน เพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชันการ search มันจะมีแค่คนที่ match เท่านั้นนะคะ แอปนี้นะ ดังในยุโรป ก่อนที่เขาจะเคลื่อนย้ายตัวมาทางอเมริกาทางแคนาดานะคะ ก็คือมีคนเล่นกันเยอะนะคะ เล่นกันเยอะมากนะคะ มันจะมีความแตกต่างที่พิมพ์บอกไปแล้วนะคะ ว่ามีฟังก์ชัน search นะคะ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะกดชอบไม่ชอบ หรือว่าจะไปอ่านโปรไฟล์ของแต่ละคน เพราะอะไร เพราะว่าคือแบบนั้นมันจะเสียเวลา แต่แอปนี้นะเขาจะส่ง match มาให้คุณ แต่นะคะ match นั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับคำถาม พิมพ์จะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเมื่อคุณเข้าไปสมัครเว็บนี้ตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าแอปเขาจะเก็บข้อมูลของคุณนะคะ เก็บข้อมูลของคุณแล้วก็ส่งคนที่ match ที่มีไลฟ์สไตล์หรือว่า มีสิ่งต่างๆที่ชอบเหมือนๆกันมาให้คุณเพื่อที่จะได้ match กัน เพราะอย่างน้อยๆเราก็จะได้ร่นระยะเวลาการเสียนะคะ การเสียเวลาในการที่เรานั้นจะมา search มาค้นหานะคะ ถ้าเขาส่ง match มาให้คุณฟังให้ดีๆนะ ถ้าเขาส่งคนมา match ให้กับคุณแล้วนะคะ คุณเข้าไปอ่านโปรไฟล์ของเขา คุณเข้าไปดูรูป คุณไม่ชอบ ยกตัวอย่างคุณไม่ชอบนะคะ คุณสามารถกดผ่านได้ เมื่อกดผ่านไปแล้วก็คือเราไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะ กรณีเล่นฟรีนะคะ หากกรณีเราชอบคนที่เขา match มาให้เรา เรากดไลค์ที่รูปเขา หลังจากนั้นนะคะ หรือว่าเราจะกด ในแต่ละแอปนะคะ แต่ละแอปหาคู่มันจะมีส่งดอกไม้ ส่งกริ่ง ส่งดิ้งดิ้งไปนะคะ เรากดไลค์ปุ๊บเราก็ส่งไป แล้วก็แชทฟังก์ชันมันจะเปิดขึ้นมา นะคะนี่นะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าหากเราส่งกริ่งกดส่งอะไรไปแล้วผู้ชายกดไลค์ตอบกลับก็คือ2คนกดตอบกลับกัน แชทฟังก์ชันก็คือมันเปิดช่องการแชทมันจะเปิดขึ้น หากเขาส่งมาแล้วเราไม่ชอบส่ง match คนที่ match เรามาชอบไม่ชอบนะคะมันก็ผ่านไปหากเราชอบโปรไฟล์เขาเรากดรูปเขาเราส่งรูปกริ่งไปผู้ชายเห็นผู้ชายกดชอบกลับนะคะ ประตูฟังก์ชันของการแชทมันก็จะเปิดขึ้น นะคะซึ่งนี่เป็นข้อดีแล้วก็ดีมากๆนะคะที่จะทำให้เรานั้นได้เจอคนที่เขาสนใจเราจริงๆนะคะหมายความว่าเราส่งข้อความไปแน่นอนผู้ชายต้องอ่านเพราะมันเป็นแชทฟังก์ชันเพราะว่าเขากดไลค์ชอบเรามาเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะแชทได้นะคะถ้าผู้ชายออนไลน์อยู่ เราสามารถที่จะโทรวิดีโอคอลได้นะคะวิดีโอคอลได้นี่คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากที่สุดนอกจากนี้เราจะรอให้เขาส่ง match มาหาเราวันละคนวันละ2คนไหม นอกจากนี้การจะเพิ่มให้เว็บไซต์ส่งคนมา match ให้คุณมากขึ้นโดยการที่เรานั้นนะคะให้คะแนนสมาชิกยกตัวอย่างเช่นเราเห็นภาพ ผู้ชายหรือว่าอะไรต่างๆเราเข้าไปดูภาพ เขาดูดีไหมมันจะมีคะแนนดาว1ถึง5 5ดาวเราไปกดให้คะแนนรูปยกตัวอย่าง2รูป3รูปเว็บจะเก็บข้อมูลคุณว่าคุณชอบคนสไตล์แบบไหนรูปแบบไหนและนอกจากนี้นอกจากรูปอย่างเดียวแล้ว รายละเอียดในโปรไฟล์ รายละเอียดในโปรไฟล์นั้นเขาลงแบบไหนเราไปกดให้คะแนน แอป เว็บหาคู่ Once จะเก็บข้อมูลทั้งหมดให้กับพวกนี้ไว้แล้วก็จะส่ง match คนที่ match ที่มีคะแนนเพิ่ม มาจากส่วนที่คุณไปกดเนี่ยไอ้กดไปกดไลค์กดชอบรูปเขาไปกดให้คะแนนรูปเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะส่งคน match มาให้คุณมากขึ้น นี่คือมันเป็นข้อดีและข้อแตกต่าง ที่มันไม่เหมือนแอปอื่นๆนะคะที่มันไม่เหมือนแอปอื่นๆนอกจากนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วมันจึงมีฟังก์ชันของการให้คะแนนอะไรยกตัวอย่างเช่นอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเขาส่งคนที่ match มาหาคุณ คุณชอบคุณกดไลค์คุณกดกระดิ่งไปหาผู้ชายผู้ชายกดชอบมา ประตูแชทมันเปิดขึ้นแล้วนอกจากนี้แอป Once เว็บหาคู่ Once จะมีการให้คะแนน ว่าการพูดคุยระหว่างคุณกับผู้ชายนั้นคุณคิดว่าผู้ชายเขาคุยเป็นยังไงอะไรไงมันมีการให้เรตติ้ง คะแนนทั้งสองฝ่าย นี่คือสิ่งที่มันไม่เหมือนที่อื่นมันไม่เหมือนที่อื่นนี่แหละค่ะมันไม่เหมือนที่อื่นและบางกรณีที่แบบว่ามีโอกาสไปเดทกันมีการให้คะแนนผ่านแอป นี่คือพิมพ์ไม่เคยพิมพ์บอกนะพิมพ์ไม่เคยรู้เลยนะว่าในแอปหาคู่เขาจะมีแบบนี้ และพิมพ์ก็ไม่เคยเล่นแอปหาคู่ Once นะพิมพ์ไปอ่านรีวิวแล้วพิมพ์เห็น นะน่าสนใจมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ หากกรณีที่เรามี real date นะนี่แหละที่เขามีการให้คะแนนการพูดคุยให้คะแนนอะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่เป็นข้อดีนะข้อดีของเว็บนี้นะคะก็คือ เขาบอกว่า free member who like member can chat นะคะนั่นหมายความว่าก็คือเราสามารถเล่นแบบฟรีได้นะคะเล่นแบบฟรีได้ สามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS หรือว่าเล่นผ่านเว็บไซต์ Once ได้นะคะ พิมพ์จะแปะรายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะ นอกจากนี้ก็คือเป็นเมื่อเราต้องการที่จะวิดีโอคอลคืออย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเราไปกดชอบเขา เราไปส่งกระดิ่งหาเขาเขากดชอบมาหาเราแล้วเขาออนไลน์ต่างคนต่างออนไลน์อยู่เราสามารถที่จะวิดีโอคอลได้ วิดีโอคอลนี่มันเป็น private นะคะเป็น private แล้วนอกจากนี้นะเราไปร่วมกิจกรรมหมายถึงว่าไปให้เรตติ้งภาพไปให้เรตติ้งบ่อยๆ ก็คือเขาก็สามารถที่จะให้ crown ก็คือเหมือนมงกุฎนะคะเป็นเหมือนกับ คะแนนให้กับเรา ซึ่งเรานั้นสามารถที่จะไปซื้อไอ้ crown coin เนี่ยนะคะก็คือเหมือนมงกุฎเนี่ยที่มีมูลค่าเป็นเงินเนี่ยสามารถจะไปซื้อ เป็นพรีเมียมเป็นสมาชิกแบบพรีเมียมก็คือมันจะมีความที่แบบว่าฟังก์ชันที่ดีกว่าที่เราเล่นแบบฟรีนะคะเล่นแบบฟรีได้นะคะก็คือมันนั่นหมายความว่าเราต้อง active สักนิดนะคะในการเล่นเว็บนี้นะคะ ก็คือ ไอเดียของเว็บนี้นะคะอีกข้อหนึ่งก็คือเขาอยากที่จะให้ได้คนที่แบบสนใจกันจริงๆนะคะที่เราสนใจโดยแต่ครั้งแรกผู้หญิงจะเป็นคน move ก่อนนะ พิมพ์จะบอกนะคะว่าผู้หญิงเป็นคน move ก่อนแค่นั้นนะไม่ใช่ว่าผู้ชาย move มาหาเราก่อนนะหมายถึงว่า ส่งดอกไม้ส่งอะไรมาก่อนผู้หญิงเป็นคนมีปฏิกิริยาตอบกลับก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะส่ง match มาให้เราทุกวันนะคะส่ง match มาให้เราทุกวันตอนเที่ยงนะคะเวลาเที่ยงของต่างประเทศนะคะ แล้วก็แอปนะคะจะส่งข้อมูลมาให้คุณเมื่อคนที่ match กับเรานั้นเขาวิวโปรไฟล์เราก็คือเขาดูโปรไฟล์เราอะไรต่างๆเขาก็จะส่ง notification มาให้เราแจ้งเราว่าเนี่ยคนนี้คนที่ match กับเรานั้นเขาดูโปรไฟล์เราอยู่นะอะไรต่างๆนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าผู้หญิงเขาให้ความสำคัญกับผู้หญิงเป็นสำคัญในแอปนี้ อย่างที่บอกว่าผู้หญิงต้องเป็นคน reaction กับผู้ชายก่อนนะคะ เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะ ให้ feedback membership นะคะรวมถึงการพูดคุยการแชทแล้วก็ไปออกเดทนะคะเขาจะเมื่อเขารู้ว่าเราไปออกเดทหรือว่าเราแชทกับคนนี้เขาก็คือจะให้เราเรตติ้ง นะคะนี่คือข้อแตกต่าง ข้อเสียนะคะ บางคนนะอาจจะไม่ชอบวิถีแต่พิมพ์วิถีแบบนี้มองว่ามันช้าที่จะส่งคน match มาหรือว่าผู้หญิงต้องเป็นฝ่าย move ก่อนอะไรต่างๆแต่พิมพ์บอกนะคะว่ามันเป็น option และทุกคนพิมพ์แนะนำเพื่อนๆนะคะไปโหลดมาแล้วก็ลองเล่นดู นะคะลองเล่นดู option เพราะว่ามันเล่นแบบฟรีได้ อย่างที่พิมพ์บอกในทุกๆคลิปนะว่าคุณเข้าไปเล่นในหลายๆที่เราจะเล่นที่เดียวไม่ได้เพราะเวลาเราไปเล่นในหลายที่เราก็จะได้ฝรั่งแต่ละกลุ่มมาคุยนะคะเราอาจจะตัด choice คนนี้ตัด choice คนนี้นะคะเราได้ปลามาเยอะมาในกระบุงเราเราก็ค่อยตัด choice ออกนะคะนี่คือเป็นข้อดีตราบใดที่แอปหาคู่มันเล่นฟรีกรุณาไปโหลดแล้วก็มาเล่นนะคะเล่นให้มันทุกเว็บไปเลยนะคะเราได้ใครมาคุยเราก็คุยไม่ได้คุยก็ไม่คุยนะคะก็แค่นั้นนะคะนี่คือสิ่งสำคัญดังนั้นนะ ฟังให้ดีถึงวิธีการเล่นแล้วก็เล่นตามหากคุณเล่นตามคุณรู้จักวิธีเล่นแน่นอนนะคะตามที่พิมพ์บอกนะคะแอปนี้คนสมาชิกเป็นหลายล้านนะหลายล้านนะคะดังนั้นนะกรุณาโหลดมานะคะมันเป็นรูปปลานะคะเป็นรูปปลาที่พิมพ์ เป็นเหมือนรูปปลาใช่ไหมนะคะเหมือนรูปปลานะคะรูปปลา Once นะคะ ONCE นะคะ ONCE นะคะค่ะคุณพอเพียงนะคะ นะคะ ค่ะคุณโบนะคะลองโหลดมาเลยค่ะคุณโพนี่นะคะค่ะคุณนุกนะคะ ค่ะคุณยลดา เล่นให้มันทุกเว็บไปเลยนะคะเว็บไหนที่ฟรีเว็บไหนที่เราเล่นได้จงเล่นนะคะ ใช้รหัสเดียวนะใช้รหัสเดียวนะคะ นะคะ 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 นะคะสวัสดีค่ะคุณลูก นันกรุณพิมพ์แนะนำรหัสคุณใช้รหัสเดียวอีเมลใช้อีเมลเดียวอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าสร้างอีเมลสมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่หาผัวฝรั่งหาแฟนฝรั่งนี้ใช้แยกจากอีเมลทำงานอีเมลติดต่อเพื่อนฝูงอะไรต่างๆเพราะแอปที่พิมพ์แนะนำไปก่อนหน้านี้ทวูนั้นเขาจะส่งข้อมูลไปตามคนที่ contact คุณนะคะซึ่งพิมพ์ไม่แนะนำ พิมพ์ไม่แนะนำนะคะพิมพ์แนะนำให้คุณแยกต่างหากนะคะแยกต่างหากไปเลยนะคะแยกต่างหากไปเลยว่าเราเนี้ยจะเข้าเล่นเว็บไหนเราจะสร้างอีเมลอะไรต่างๆนะคะแยกต่างหากแยกต่างหากเลยนะคะ นะคะ แยกต่างหากเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่มีปัญหานะคะ นะคะ นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้มีน้องคนหนึ่งขึ้นมาถามพิมพ์นะว่าผู้ชายมาแชทด้วยวันละ 2-3 ชั่วโมง แล้วเขาจะเป็นสแกมเมอร์ไหมเขาไม่ได้พูดเรื่องเงินเรื่องทองนะพิมพ์พูดนะคะว่าสแกมเมอร์นะหน้าตรงปกก็เป็นอย่างที่พิมพ์เขียนในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะผู้ชายขอแต่งงานนะ คะขอแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะเจอกันในชีวิตจริงนะคะสุดท้ายหมดไป 200,000 นะคะร้องห่มร้องไห้นะเงินเก็บมาตลอดชีวิตจากเกษียณอายุจากการทำงานนะคะ อันนั้นก็ถูกต้มนะคะอย่างที่เคสดังนะคะที่อยู่พัทยาใช่ไหมนะคะ ที่ถูกหลอกหมดไป30 ล้าน ตัวจริงนะ ดังนั้นนะคะ หน้าตรงปกหรือว่าไม่มีตัวตนหรือว่ามีตัวตนเนี่ย มันหลอกเราได้ทั้งหมด เราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะ เราไม่บอกไม่ได้นะว่าจะไม่ต้มเรานะคะ ต้มเราหรือไม่ต้มเรา นะคะ เพราะว่าคือเห็นแค่รูปเนี่ยมันไม่ได้นะ แล้วมีคนหนึ่งทักมาบอกว่าผู้ชายนะคะ อันนี้ถึงเข้า part ของการตอบคำถามหลังไมค์นะ บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งทักมาขอที่อยู่อีเมลส่งเงินมาให้300,000เหรียญ ผู้หญิงหน้าโง่ที่ไหนมันจะส่งเงินมาให้คุณมีแต่ scammer นะคุณนะคะ แล้วคุณแอนนาบอกมาถามนะคะว่าเข้าอเมริกามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ครบ3เดือนมีสิทธิ์ไปเดินเรื่องแต่งงานไหม คือพิมพ์พูดตรงๆนะว่าพิมพ์ไม่แนะนำให้คุณมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวและมาจดทะเบียนปรับระดับ เพราะอะไรเพราะหนึ่งคุณไม่รู้สถานะที่แท้จริงของสามีของคุณ ผู้ชายบางคนไม่ได้บอกคุณทุกอย่าง ไม่ได้บอกคุณทุกอย่าง บางคนนะคะ ส่งเสียเมียเก่าส่งเสีย ลูกส่งเสียนู่นนี่เงินไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะ กว่าจะมารู้อีกทีว่าแต่งงานจดทะเบียนไปแล้วผู้ชายบอกว่าไม่มีเงินในการปรับระดับตายนะคะ กรุณาเข้าตามตรอกออกตามประตูทำวีซ่าคู่หมั้นทำวีซ่าแต่งงาน หากมาที่อเมริกาคุณสามารถจดทะเบียนแล้วกลับไปรอวีซ่าแต่งงานที่ไทย เข้าสู่กระบวน process เช็คประวัติ background ของทั้งคู่ เช็ครายได้ว่าผู้ชายมีเพียงพอสำหรับสปอนเซอร์คุณไหม มันเคยมีกรณีเคส ของผู้หญิงไทยนะคะที่ รู้จักกับแฟนนะคะ ผู้ชายไม่ได้บอกเลยว่าผู้ชายนั้นเคยมีประวัติด้านยาเสพติด วันที่ไปขอวีซ่าสถานทูตให้ไหม สถานทูตไม่ให้ why เพราะว่าสถานทูตบอกว่าผู้ชายโกหกผู้หญิง คือผู้ชายไม่ได้บอกทุกอย่างเกี่ยวกับประวัติของเขา ดังนั้นนะ save ตัวเองให้ได้มากที่สุด การมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศพิมพ์บอกนะคะว่ามันไม่ง่าย ผู้ชายมีประวัติดี ผู้ชายมีรายได้เพียงพอที่จะสปอนเซอร์เราคือสำคัญมากที่สุด นะคะ เพราะเราไม่รู้อนาคตเรานะคะ ไม่รู้อนาคตเรานะคะ การขอวีซ่านะคะ การขอวีซ่านะพิมพ์พูดนะคะว่าหากมาวีซ่าอเมริกานะหากมาวีซ่าคู่หมั้นเขาจะถามคุณเลยนะคะว่าเราเคยเจอกันในชีวิตจริงหรือเปล่า พิมพ์จะบอกวีซ่าแต่งงานต้องจดทะเบียนสมรสมีพี่คนหนึ่งพี่จุ๊บใช่ไหมมาถามนะคะเขาบอกว่า ส่งข้อมูลให้กับผู้ชายฟังไว้นะคะ ว่าหากผู้ชายไม่มี reaction ไม่มีปฏิกิริยากระหืนกระหืด กระอะไรต่างๆนะคะ ที่จะ หาข้อมูลให้กับคุณนะ อย่าไปต่อเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายไม่ได้สนใจหากผู้ชายสนใจจริงๆนะเขาจะอยากที่จะ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะว่าวีซ่าคู่หมั้นต้องเจอกันวีซ่าแต่งงานต้องจดทะเบียนนู่นนี่นั่นนะไอ้พวกไหนที่ไม่สนใจนี่ไม่ต้องไปคุยให้เสียเวลาการทำมาหากินนะคะ เพราะเราพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเขาไม่เคยสนใจนะคะ เอามีแฟนแล้วเหรอคะน้องคนึงนิดหายไปนานนะคะมาอีกทีเลิกกับแฟนแล้วห่วยนะคะนะคะ นะคะ นะคะ มีคนมาถามพิมพ์นะคะว่าขอสัญชาติอเมริกันกี่ปีถึงจะขอได้ มันขึ้นกับวีซ่าที่คุณมานะคะขึ้นกับว่าคุณได้กรีนการ์ดมาจากอะไรยกตัวอย่างหากคุณจดทะเบียนคุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นมาด้วยวีซ่าแต่งงาน นับถือวันครองกรีนการ์ดนะคะ2 ปี 9 เดือนแล้วก็ต้องแต่งงานกับคนเดิมนะคะต้องแต่งงานกับคนเดิมไม่มีการหย่าร้างอย่างกรณีของพิมพ์นะคะพิมพ์แต่งงานกับแฟนมา8 ปี พอ2 ปี 9 เดือนนะคะพิมพ์ก็สามารถสมัครเป็น citizen ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราได้วีซ่าได้กรีนการ์ดมาจากอะไรนะคะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่ามันเป็นแฟนสแกมเมอร์นี่ระวังให้ดีๆนะคะเขาบอกว่าเขาเลิกลาแล้วระวังให้ดีๆพวกไหนที่ไปเป็นแฟนสแกมเมอร์คุณจะได้เข้าคุกฟรีนะคะคุณจะได้เข้าคุกฟรี เพราะอย่างกรณีมีน้องคนหนึ่งที่โอนเงินเข้าบัญชีผู้หญิงไทยแล้วก็แต่น้องคนนี้เขาเส้นเขาใหญ่ รวบผู้หญิงได้ทันควันนะคะผู้หญิงบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้เพราะเงินเข้าบัญชีคุณ นะพวกนี้เป็นเมียสแกมเมอร์ทั้งนั้นนะคะระวังให้ดีๆอย่าไปหลงกลสแกมเมอร์รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์คุณคิดว่าคุณจะไปเปลี่ยนสแกมเมอร์ได้หรือคะเป็นบ้ากันบอกนะคะบางคนนะคะคิดว่าจะไปเปลี่ยนให้เขาเป็นคนดีรักเราอะไรต่างๆผีบ้านะคะสแกมเมอร์เป็นอาชีพหลอกลวงต้มตุ๋นนะคะคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ข้อหาฉ้อโกงเลยนะคะจ้าคุณภูวนาถนะคะระวังให้ดีๆระวังให้ดีๆนะคะเตือนด้วยความหวังดีนะ คะ ดีแล้วนะคะดีแล้วนะคะเลิกตอนนี้ดีกว่าแต่งงานจดทะเบียนไปแล้วเลิกนี่เสียศูนย์เลยนะคะ นะเสียศูนย์เลยเด้อนะคะ มีคนมาถามพิมพ์นะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สาวสวีเดนนะคะ ชอบหนุ่มคนไทยไหมดูคุณบอยพิษณุนะกับคุณอแมนด้าคุณอแมนด้าเป็นคนสวีเดนนะคะเป็นคนสวีเดน นะคะ พิมพ์เคยพูดแล้วนะคะในเรื่องของการที่พิมพ์ออกคลิป พิมพ์จะบอกแนวการทำคลิปของพิมพ์ต่อไปนะว่าตอนเช้าพิมพ์จะ pick up ตอนพิมพ์จะทำคลิป short 1นาทีนะคะลงตอนเช้าประมาณ 7:30 เช้าที่ไทยนะคะตอนเย็นค่ะพิมพ์มีเวลาพิมพ์จะมาไลฟ์หรือว่าลงคลิปยาวนะคะเพราะว่าพิมพ์ลงทาง TikTok ด้วยนะคะ TikTok พิมพ์ก็ลงทาง TikTok แล้วก็มาลงทางนี้ด้วยนะคะดังนั้นตอนเช้าพิมพ์จะเอาคำถามที่เพื่อนๆส่งมาทั้งทางเพจหาแฟนต่างชาติไป Goods Mystore15 ทั้งทาง YouTube นะคะทั้งทาง TikTok นะพิมพ์จะมาตอบเป็นคำถามสั้นๆ1นาทีนะคะมาลงตอนเช้านะคะโอเค
I just have a piano lesson, composition lesson in a few minutes.
โอเค โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็พบปะพูดคุยกันแค่นี้อย่าลืมไปโหลด แอปหาคู่ Once เว็บหาคู่ Once นะคะอ๋อไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะจำไว้นะหากผู้ชายคุยแต่เรื่องนี้เขาสนใจแต่เรื่องนี้นะคะเขาสนใจคุณแต่เรื่องนี้นะคะไม่สนับสนุนนะคุณดูยังไงเขาจริงใจนะคะเขาก็คือโหยหาแต่เรื่องนี้นะคะแทนที่จะสนใจเราเป็นหลักนะไม่ใช่นะคะไม่ใช่โอเคนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดแอปหาคู่ Once มาสมัครแล้วก็ฟังที่พิมพ์บอกวิธีการเล่นนะเพราะในหลายคนเข้าไปแล้วเออเหรอนะคะไปต่อไม่ได้นะเขาเล่นยังไงอะไรเขาทำยังไงอะไรต่างๆนะฟังให้เข้าใจแล้วก็ไปเล่นนะคะเล่นไม่ยากนะคะแต่มันไม่มีฟังก์ชัน search <laughs> นะคะวันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์ติดตามให้ด้วยนะคะ